ตอนนี้เรามายืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำมอสควาข้ามแม่น้ำมอสโก เป็นสะพานที่เชื่อมฝั่งนู้นไปที่มหาวิหาร เซนต์เซเวียถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนข้างหลังเราเนี่ยอันนี้คือแม่น้ำมอสควาอันนั้นคือ นั่นน่ะส่วนนั้นทั้งหมดน่ะเป็น พระราชวังเครมลิน จะเห็นว่ามันมีป้อม แต่ละป้อมแต่ละป้อมที่ แต่ละป้อมที่ ต่อเชื่อมกับกำแพงกำแพงแล้วก็ป้อมกำแพงแล้วก็ป้อมแล้วก็ประตูเมืองด้านรอบตรงกลางที่เห็นตรงนู้นเลยน่ะ ปูตินทำงานที่ตึกที่มีธงชาติรัสเซียอยู่ข้างบนนะครับ อาคารสีเหลืองๆที่เราเห็นไกลๆเนี่ยส่วนที่เราเห็นแต่ละอันเนี่ยมันเป็นป้อมมันจะมีชื่อแต่ละป้อมแต่ละป้อมของกำแพงเครมลินนะ อันนี้เป็นแม่น้ำมอสควานะ ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นใจกลางเมืองเลยนะส่วนโบสถ์อันนี้นะโบสถ์วิหารนี้วิหารเซนต์เซเวียที่เราอยู่ด้านหลังเราเนี่ยนะครับวิหารเซนต์เซเวีย วิหารเนี่ย สร้างขึ้นใหม่ แต่เดิมเนี่ยสมัยสตาลินเนี่ยเขาทำเป็น สระว่ายน้ำ นะแล้วพอสมัยบอริสเยลซินเมื่อสักประมาณ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการบูรณะแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะอันนี้ เป็นที่อยู่ของสังฆราชของรัสเซียที่เป็นนิกายรัสเซียนออร์โธดอกซ์นะไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสเข้าไปดูข้างในไหมแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าใครมาก็เข้าไปดูได้ ตรงบริเวณด้านตรงข้ามของมหาวิหารเซนต์เซเวียเนี่ย จะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พุชกินนะซึ่งจะมี2อาคาร อาคารหลักเป็นการแสดงภาพเขียน ศิลปะสมัยเก่าหรือ Old Master บวกกับของสะสมของพิพิธภัณฑ์พุชกินแล้วก็อีกกำแพงอีกอันหนึ่งจะเป็นที่ตั้งของอาคารแสดงเป็นหอศิลป์ศิลปะสมัยใหม่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19ก่อนหน้านี้เราเข้าไปดูมาแล้วนะก็จะมีโมเน่มาเน่เรนัวเซซาน แล้วก็ปิกัสโซนะอันนี้เมื่อวานเข้าไปดูแล้วก็อาจจะได้เห็นภาพ ที่ทางคนที่เขาถ่ายเก็บไว้ก็จะได้ไปดูนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ โอเค